สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ของ TAKARA นะครับ นั่นคือโลอัตโนมัติรุ่นแบตเตอรี่ ตัวนี้ สายขนาด สี่ หุนความยาวทั้งหมด สามสิบ เมตรนะครับผม เป็นระบบแบตเตอรี่นะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเซ็ตมีอะไรบ้างใช้งานกันยังไงนะครับ ครับผมมาสู่ขั้นตอนการใช้งานนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวโลกับผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการต่อสายน้ำเข้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สายน้ำเข้าเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์พ่วงต่อมาให้ในเซ็ตเรียบร้อยเลยครับ พร้อมใช้งานนะครับ พอเราติดตั้งสายน้ำเข้าเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดก๊อกน้ำนะครับผมเปิดก๊อกน้ำเพื่อให้น้ำเข้าไปในระบบให้เรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ขั้นตอนการใช้งานนะครับ ให้เราลากสายออกมาความยาวตามที่เราต้องการนะครับผมตัวนี้เป็นสาย พี วี ซี สามชั้นเกรด เอ อย่างดีนะครับ ข้างในเป็นสายทึบแสงป้องกันตะไคร่น้ำนะครับ รับแรงดันได้ถึง ยี่สิบเอ็ด บาร์นะครับผม อ่ะจากนั้นครับเรามาสู่การใช้งานนะครับทำการจับที่หัวฉีดนะครับ ที่ปลายหัวฉีดลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับผม น้ำก็จะเริ่มออกมา เห็นไหมครับ ความยาวไกลถึง ห้าถึงหก เมตรเลยนะครับผม คือจุดที่เราปรับนะครับ มาในส่วนของการเก็บสายนะครับ การเก็บสายนะครับ ที่ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเก็บสายนะครับ พูดง่ายมันก็คือรีโมทคอนโทรลนะครับผม แล้วกดตรงนี้นะครับผม สายจะเก็บเองโดยอัตโนมัติ เห็นไหมครับ ครับผม มาดูในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็สถานะของแบตเตอรี่นะครับผม สถานะของแบตเตอรี่ก็จะมีบอกอยู่ สาม สถานะด้วยกันนะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เรียงตามลำดับครับ วิธีการเช็คก็กดปุ่ม ก็จะเห็นสถานะไฟขึ้นนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งนะครับ สามารถใช้งานได้ถึง สองถึงสี่ เดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับผม มาดูในส่วนของแบตเตอรี่ที่ติดกับตัวเครื่องนะครับผม จะอยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ จะมีฝาเปิดอยู่ด้านหลังนะครับผม เห็นไหมครับ ทำการงัดเปิดออกมานะครับ ก็จะเจอแบตเตอรี่นะครับ เสียบเป็นเซตอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมี สายข้อต่ออยู่นะครับ ผมให้เราทำการดึงสายข้อต่อออกนะครับ แบตเตอรี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะมีฝายางตรงนี้อยู่นะครับสำหรับชาร์จแบตเราดึงออกก็จะเป็น ที่ชาร์จสำหรับ Type C เสียบชาร์จได้เลยนะครับ การชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ ถึง หกสิบ นาทีนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับผม แนะนำนะครับควรชาร์จแบตเตอรี่ทุกๆหนึ่งเดือนนะครับ ไม่ว่าจะได้ใช้งานหรือไม่ได้ใช้งานก็ตามนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นแบตเตอรี่นะครับ ให้เซลล์เขามีอายุยืนยาวมากที่สุดนะครับผม ในการเรียกเก็บสายทุกๆครั้งนะครับผมควรเป็นการประคองสายเข้ามานะครับ อย่าปล่อยให้สายหรือว่าหัวฉีดของคุณลากเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการเสียหายของหัวฉีด ตัวนี้นะครับผม จะทำให้ชำรุดง่ายหรือว่าเป็นร่องรอยง่ายเนี่ยฉีดง่ายนะครับผมควรเป็นการประคองสายมาในลักษณะแบบนี้ครับผม สุดท้ายขอฝากด้วยนะครับโลแบตเตอรี่ขนาด สามสิบ เมตร ยี่ห้อ TAKARA Plus ตัวนี้นะครับผม หาซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศ